สวัสดีเด้อพี่น้อง FC พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนผู้ติดตามลาวพัฒนา มื้อนี้มื้อลาวพัฒนาออกอากาศแล้วเด้พี่น้อง เอาออกอากาศมื้อส้นมื้อไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาออกก่อนพี่น้องบ่เบิ่งหลาย เอาออกมื้อนี้ละ ให้มื้อแลงก็ได้ลุ้นเลยเนาะพี่น้อง เพราะได้นำหากันลางเทื่อกะเอาออกไว้เลยพี่น้องก็ลืมหาบ่เห็น เอาออกมื้อนี้เลย มื้อนี้ได้มื้อนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ รอบที่ผ่านมาก็หลุดพี่น้อง ได้สี่ตัวเดียว เอาไหม มื้อนี้ละมื้อแตกพี่น้อง หลุดไปสองสามรอบแล้วเด้ ได้ทีละตัวสองตัว บ่เข้าเจาะ บ่เข้าวิ่ง บ่เข้านั่น หลุดมาสองสามรอบแล้วเนาะพี่น้อง มาบัดนี้แตกพี่น้อง แตกเด้อ ลาวพัฒนามาแล้ว ตำลาวพี่น้อง ข้ามโขงกัน มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง ข้ามโขงกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปนำลาวพัฒนากันพี่น้อง ข้ามโขงไปเบิ่งลาวกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังใด มื้อแลงมาคักๆ เก่งๆ ล่ะมื้อแลงเนาะ บ่มาหลายมื้อแล้ว แต่เก่ามากับโปะ สามตัวแล้วล่ะพี่น้อง สามตัวสองตัวมาเลย ตรงๆ มาเลย บนล่างมาเลยพี่น้องเนาะ เอาคักๆ เลยมื้อแลงพี่น้อง จัดหนักๆ เลยพี่น้องเด้อ มื้อแลงเด้อ หลุดไปหลายรอบแล้ว กลับมาแล้วพี่น้อง เอาพี่น้องว่าแล้วก็ไปเบิ่งลาวพัฒนาต่อกันพี่น้อง ต่อเลยเนาะ มาเด้อพี่น้อง FC บาดนี่ผู้ติดตามลาวพัฒนาสุผู้สุคน มาตามต่องวดกันพี่น้อง ของวันที่ 3 มื้อแลงพี่น้อง วันที่ 31 ผ่านมาแล้วพี่น้องเนาะ จับให้สี่ตัว เลขวิน ได้สี่ตัวเดียวพี่น้อง เขาสี่ตัวเดียว ลาวพัฒนาวันที่ 31 กะ ลาวพัฒนาก็ออกมา 643 725 เขาสี่ตัวเดียวพี่น้อง บนก็ออก 25 ล่างก็ 37 นะพี่น้องเนาะ หลุดไป เขาเลขวิน เลขเคียง เลขตั้งหลักก็หลุด ผู้ก็มาจับวันที่ 31 ตุลา จับเลขวินสี่โต 0149 วิ่ง 9 วิ่ง 4 หลุด เด่น 9 รอง 4 หลุด ก็มาจับคู่ 04 14 19 94 90 มากัน 22 44 77 แล้วก็มา 3 ตัวก็194 694 794 2 ตัวก็มา4 ตัวก็มา1494 0494หลุดสุดเลยพี่น้องเอามานี่มาเบิ่งของวันที่3พี่น้องมื้อนี้บ่หลุดดอกพี่น้อง มาเต็มเต็มมื้อนี้เนาะ มาเต็มเต็มมื้อนี้ เอา เลขวินเลขเคียงเลขตั้งหลักมาเลยพี่น้อง มาเลย จัดเลย เลขบนราง ยังถือกระดาษนะ บนรางเลขวินเลขเคียงเลขตั้งหลักบนราง ลาวพัฒนาวันที่3พฤศจิกายน2568เลขเคียงบนราง 0 1 6 7 8 9วิ่ง 6 1 ลูด 6 1ลูด วิ่ง เด่น6ร่อง1จับคู่06 09 61 70 80 89 สามตัว 806 806 1 80 061 สี่ตัว 06 80 80 80 6 1 กลุ่ม 66 0 09 2 4 3 0 3 5 4 5 หลายลืม แคปหน้าจอไปเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้ว บาดนี้สิได้กลมได้เด่นกันได้ฟันกันละเด้อพี่น้อง ตัวใดเด่นตัวใดดังสิได้ฟันกันละเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนา วันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 เลขวินเลขเคียงเลขตั้งหลักก็มี 0 1 6 7 8 9 หกตัว รอบนี้เอาหกตัวเลยพี่น้อง คู่วิ่งรูด 6 กับ 1 พี่น้อง เด่น 6 รอง 1 รูด จับคู่ 06 มาลอง 09 มาลอง 16 ก็มาลอง โอ้ย บ่แม่นไหม บ่แม่นมาลองนี่พี่น้อง ตัวเด่นตัวนี้ เอ้ย ตัวเด่น เด่น 6 1 รอง 70 รอง 80 รอง 89 สามตัวก็ 806 180 061 สี่ตัวก็ 6080 8061 เอาพี่น้อง ทบทวนให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 เลขเคียงเลขตั้งหลักเลขวิน 01 6 7 8 9 วิ่งรูด 6 1 เด่น 6 รอง 1 คู่รูด จับคู่ 06 รอง 09 รอง 61 เด่น 70 รอง 80 รอง 89 รอง 3 ตัว 0 806 180 061 4 ตัว 06 80 80 61 เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอไว้พี่น้อง ให้โชคๆมั่นๆกันพี่น้องหลุดมาหลายรอบแล้ว รอบนี้มาแตกเนาะพี่น้องเนาะ ไปเข้ามาแล้วก็ให้ร่ำรวยร่ำรวยกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆปังๆกันสุผู้สุคนเงินให้นองทองให้ไหลบ่เก็บบ่จนพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ พ้อกันอีกบาดนี้ก็วันพุธพุ่นละพี่น้องวันพุธที่ 5เนาะพี่น้องบัดนี้เนาะ วันพุธที่ 5 วันพุธที่ 5สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี